แตกหมดแล้วนะ เฮียไปซื้อสมัยก่อนเนาะ
เอ่อตั้งแต่รุ่นคุณย่า
โอ้โหฝุ่นทั้งนั้นเลย แล้วเฮียรู้ได้ยังไงเก้าโล
ผมว่าไปช่าง
อ๋อ
ไปช่าง
พี่เฮียโชคดีว่ะ เฮียได้หลายล้านละ อันนี้เฮียโชคดีมากๆนะเนี่ย เฮียโชคดีจริงๆ แต่อันเนี้ย มันมีหนวดเห็นไหม มันขาด อันนี้หายไป โอ้โหนี่นี่คือคนที่โชคดีมาแบบไม่ได้ส่งรูปหาผมเลยนะเฮียเขาพิมพ์ว่ามีกระเพาะปลาเก้าโล เนี่ยตัวนี้ได้หลายล้านเนี่ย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 ไลฟ์สดเนี่ยตอนคนดูไปอยู่เลย ก้มก้มมามีตัวเนี้ย นอกนั้นไม่ได้นอกนั้นไม่ใช่ตัวเมียอันนี้คือเหมือนในรูป อันนี้เป็นตัวเมีย แต่อันเนี้ยแค่หนวดหนวดเขาขาดแล้วก็ หนูแทะแต่หนูดันเลือกแทะไอ้ตัวนี้ด้วยนะ เนี่ยฮะหนูแทะหมดเลย ตัวนี้ได้หลายล้านนะ พวกนี้ถูกหมดเลย โอ้แล้วมันแทะหลายตัวไม่ได้แทะตัวเดียว หลายตัว แต่ตัวนี้ถูกมาก ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
เนี่ยมันจะมีเล็กๆอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่คืออย่างนี้เดี๋ยวผมอธิบายฟัง ถ้าเป็นหนวดใหญ่ๆแบบนี้ พวกนี้เก๊หมดมันเอาตัวตัวเล็กๆมาพับ ให้เราสังเกตว่าถ้ามันมีรูทะลุตรงนี้ เก๊หมด ส่วนของแท้ไม่รูทะลุ อันเนี้ยอันเนี้ยได้ตังค์ เดี๋ยวดูจะได้กี่ล้านเลยเดี๋ยวลองดู ตรงนี้แปลว่าบ้านพี่หนูเยอะนะเนี่ย
เก็บมานาน
หนูทั้งนั้นเลยเลยหนูแท้กัดหมดเลยอันนี้พวกนี้ไม่ใช่หมดเลย มันจะไม่เหมือนกันมีตัวนี้ใช่ ของคุณทั้งนั้นเลย หมดเลยมั้ยเดี๋ยวหยิบเทเทมา โอ้โหฝุ่นเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ไม่ใช่เลย อันนี้เดี๋ยวเอาหยิบหยิบมาวางตรงใกล้ๆเฮียไหม เอาหยิบขึ้นมาวางไหมจะได้ จะฝุ่นมาเยอะหน่อยนะ อันนี้ให้เฮียดูก่อน ถ้าหากว่ามีรอยยัดนี้เมื่อไหร่คือของปลอม เพราะว่าพวกนี้มันเป็นปลาตัวนี้ พวกนี้ ที่มันเป็นหนวดใหญ่แบบนี้เพราะว่ามันหั่นเนื้อตัวมันเองหั่นแบบนี้
เอามาครับ
แล้วพอมันเป็นหางออกมาข้างสองสองข้างแล้วยัดใส่ตูดมันเลยกลายเป็นแบบนี้ ลุ้นตัวนี้ดีกว่าว่าได้กี่บาท ก็ยังมีอยู่ในนี้นี่นี่หน่อยเดี๋ยวฝุ่นทั้งนั้นเลย อันนี้หมดยังอันนี้หมดแล้วนะเฮียนะ นี่เก็บไว้กี่ปี
โอ้เกินห้าสิบ
เกินห้าสิบแน่นอน เดี๋ยวได้หมดอ่ะ ฝุ่นแทบหมดเลยนะเนี่ย ผมตัดเชือกนะ เดี๋ยวน่าจะได้ เอาเงินสดหรือโอน โอนนะโอเค โอนตรงใส่ต้องไปโอนข้างล่างนะ ผมซื้ออย่างเงี้ยโลหนึ่งสิบสี่ล้าน ตัวเนี้ยหกขีด หก จุดแต่เฮียดูนะอย่างเงี้ยเฮียมาเดินฝั่งนี้ก็ได้เดี๋ยวมันหมุนนะ หกศูนย์เจ็ด อ๋อออกกล้องเหรอไอ้พวกนี้ออกกล้องเหรอ อ๋อเก็บเข้ากล้องโอเคอ่าอ่าหมุนเดี๋ยวผมหมุนให้เดี๋ยว หกศูนย์เจ็ด เอาสิบสี่เอาหมื่นสี่ คูณด้วยหกศูนย์เจ็ด เป็นเงินเท่าไหร่วะ เดี๋ยวโทรศัพท์กูอยู่แต่ อ่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันนะ เครื่องคิดเลขกดเข้าจอไม่ได้อีก คูณ หกศูนย์เจ็ด แปดล้าน สี่แสนวันนี้แปดล้านนะแต่นอกนั้นไม่แพงเดี๋ยวผมชั่งให้ เดี๋ยวผมวางกับพื้นดีกว่า อันนี้ตรงนี้ได้เฮียถ่ายรูปไปก่อนแปดล้านเท่าไหร่ โอ้โหอันนี้เป็นครั้งแรกที่ ไม่ได้ดูรูปเฮียเลย แล้วเฮียบอกว่ามีกระเพาะปลาเก้าโลผมยังบอกเฮ้ยเฮียเขาโทรมายัง
พอดีพอดีเห็นว่ามันเยอะก็เลยไม่ไม่อยากจะขายให้เอามาให้ดู
อ่า ได้เท่าไหร่ครับ หมื่นสี่คูณหกศูนย์เจ็ดนะพี่ลองกดในเครื่องพี่ก่อนก็ได้ ไอ้มันไม่ชัดไม่ชัด อ่าใช่ทีเนี้ยข้างตรงเนี้ยอีกทีนึงอ่ะให้เฮียเขาดูอีกทีนึงตรงพื้น หกศูนย์เจ็ด อ่ะอ่ะเห็นชัดละคูณได้หมื่นสี่ เดี๋ยวผมโอนให้ เห็นไหม อ่ะนี่ มีพวกนี้ ไม่ใส่ไหมเอาครับเอาวางได้เลยวางได้เลยเดี๋ยวผมทับไปเลย ตรงนี้ผมให้เฮียล้านหนึ่ง ตรงนี้ล้านหนึ่งนะ แต่พวกนี้ถูกเลย แต่ตรงนี้ยังพอได้ ไม่มีแต่หนูฮะอ่ะล้านหนึ่งอันโรแมน โหนี่เฮียได้เกือบสิบล้านแน่ คิดว่าจะได้ตังค์ไหมอย่างเงี้ย
อ่าตอนแรกไม่คิดว่า
ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้ตังค์
ไม่น่าไม่คือไม่น่าจะเยอะขนาดนี้
โอเคถ้าเฮียเจอผมไงถ้าไปเจอคนอื่นเขาหลอกซื้อเฮียแน่ อ่ะตรงนี้ถูกๆอ่ะเดี๋ยวขาดขาดวาง โอ้โหนี่ไปประมาณได้เกือบสิบล้านแน่ สิบนี่เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ล้านหนึ่งเป็นเท่าไหร่ บวกอีกล้านหนึ่ง มองไม่เห็นเหมือนกันนะ มองไม่เห็นเหมือนกัน มองไม่เห็น นี่แปดล้านสี่แสนเก้าหมื่นแปดพันนะไอตัวแรกตัวเดียว พวกนี้ถูกนี่จับช่างลงมาเลยถูกครับ คนเดียวนะครับนี่แปดล้านกลับเป็นเก้าล้านกว่า เก้าล้านกว่า เกือบสิบล้านนะเนี่ยโอ้โหนี่ถูกมากๆใส่เยอะเลยอันนี้นี่ก็ช่างอีกรอบนึงก็ได้ สองโลนี่ได้แสน เอาโทรศัพท์กูอยู่ไหนนะโทรศัพท์มัน โอเคจดให้เฮียดูก่อน อันนี้ยอดแรกที่ลองจดดูก่อน ที่จดกันแปดล้านเท่าไหร่ ตอนนี้พระไม่ต้องให้ดูแล้วมั้งเนี่ย
ต้อง
ได้นะ เดี๋ยวผมโอนให้ทีเดียวเดี๋ยวผมกดเครื่อง
อันนี้ เอาเงินสดแล้วเขาลงธนาคารไม่มีไทยพาณิชย์ ไทยพาณิชย์
ไม่จะลำบาก โอนง่ายกว่า
เขามีไทยพาณิชย์ไหมครับ
เฮียใช้ธนาคารไทยพาณิชย์ไหม เขียนอะไร หนึ่งเท่าไหร่มองไม่เห็น
เก้าสองหก
โลสี่โล ให้เฮีย อันนี้ให้แสนหนึ่งอันไอ้สองจุดแสนหนึ่ง บวกอีกแสนหนึ่งเฮียบวกอีกแสนหนึ่งอะไรเฮียลองรวมกันเท่าไหร่ ลองกดชุดแรกก่อนก็ได้ครับหมื่นสี่คูณหกศูนย์เจ็ด โอ้โห วันนี้จ่ายสิบล้านเลยฮะ